สวัสดีครับฟูไอซ์ครับ ธนวัฒน์ชินวัตรครับ รับบทเป็นวุฒิครับ วุฒิเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจเรียนมาก เขาเรียนเก่ง เขาเรียนเก่งมากๆ แล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้รอบตัว ไม่เอาจริงไม่ใช่แค่เรื่องรัฐศาสตร์ในเรื่องมหาลัย อาจจะเป็นเรื่องแบบรอบด้าน เรื่องแบบเพื่อน เรื่องอะไร คือเขาเป็นคนที่ ชอบศึกษาตลอดเวลา เขาเป็นคนอย่างนั้น นิสัยส่วนตัวเขาจะเป็นคนที่ฟังมากกว่าพูด จะเป็นคนที่เก็บข้อมูล ไม่ค่อยออกความคิดเห็นที่เห็นแก่ตัวหมายถึงจะเป็นคนที่มีความคิดว่าอะไรควรอะไรไม่ควรมากกว่า จะเป็นคนที่ยึดติดกับความถูกต้องมากกว่า ความชอบ รู้สึกยังไง รู้สึกว่าไกลตัวมาก ต้องเป็นคนที่แบบฉลาด เราดีใจนะที่ได้เป็นวุฒิแล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรที่มัน challenge เยอะมาก ทั้งยุคสมัย ทั้งสังคมในสมัยนั้น ทั้งแบบว่าการประท้วงเด็กสมัยนั้นเป็นยังไง มันยากสำหรับเรามาก ตั้งแต่รู้ว่าได้รับบทเป็นวุฒิเราก็ศึกษา เรื่องรัฐศาสตร์ก่อนเลย ว่าการเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยมันเรียนอะไรบ้าง มันใช้อะไรได้บ้าง พยายามศึกษาว่าทำไมคนที่เขาอยากเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยทำไมเขาถึงอยากเข้า เขาเป็นคนยังไง พยายามไป research ว่าคนแบบเนี้ยเขาจะมีบุคลิกยังไง เป็นคนยังไง ยิ่งพอเป็นวุฒิเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ ง่ายๆไม่ได้เหมือนทิวา ไม่ได้เหมือนณรงค์มันจะเป็นอีก section หนึ่งที่มีความเนิร์ดมากๆด้วย ก็รู้สึกว่าสนุกนะตอนที่ไป research เรื่องเขา พ่อแม่ของวุฒิเนี่ยเป็นครอบครัวกลางๆ ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวย แล้วก็ไม่ได้จนขนาดนั้น เพราะว่าตั้งแต่เด็กมาเขาก็เรียนแบบว่าเรียนโรงเรียนปกติ แต่พ่อแม่เขาเนี่ยทำงานเกี่ยวกับแบบแบงค์ไม่แบงก์ก็เกี่ยวกับรัฐบาลแบบราชการอะไรเงี้ยเราเห็นแล้วว่าพ่อแม่เราทำงานเหนื่อยมากเกินกะเวลาตลอด มันเลยทำให้เราสนใจจากตรงเนี้ยทำไมคนที่เขาทำงานมาทำไมเขาถึงแบบได้สิ่งที่ตอบแทนมันไม่คุ้ม มันไม่แฟร์หรือเปล่า ฉากประทับใจจริงๆ เป็นซีนประท้วงเลย เอาจริงไม่ใช่แค่ตัวเราอะแต่เป็นทุกคนทั้งพี่เอ็กซ์ต้าสู้กันมาก เพราะว่าเราถ่ายกันแบบถึงตีสามตีสี่อะมันก็ลากมาตลอด ทุกคนก็ยืนตลอด หาเรื่องทหารด้วยอะไรเงี้ย มันเหนื่อยอะมันเหนื่อยมาก แล้วทุกคนแบบเต็มใจที่จะทำมัน 100% แต่รู้สึกว่าเราประทับใจกับ production นี้มาก กับคนที่เราได้ร่วมงานด้วย เราดีใจ คือซีนที่นั่งกินเหล้ากัน นั่งกินเหล้ากันแล้วเหมือนโครงการของห้วยคำแสงมาถูกระงับ เราได้เห็นแบบมุมของเพื่อนแต่ละคนน่ะที่มันแบบโคตร contrast อะบางคนก็ปล่อยจอยเลย มันสนุกที่ว่าเราได้เห็นมุมแบบเถียงกันอะไอ้ที่ว่ามันก็แบบไม่ยอม มันก็สู้ไอ้ณรงค์มันก็ไม่เอาอะไรเลย มันสนุกดี ซีนที่วิกเตอร์ตายรู้สึกว่ามันหลายอารมณ์ด้วยแล้วก็มันเป็นอะไรที่เร็วไปหมดตลอดเวลาทั้งก่อนหน้านั้นวิกเตอร์ไปปราศรัยเราก็ cheer up เพื่อนเราก็ภูมิใจว่าแบบมันจะไปแล้วอะหมายถึงมันจะไปอเมริกาแล้วแต่มันยังแบบยังอยู่อะเพื่อที่จะเป็นแรงผลักดันของสิ่งเนี้ยที่เราพยายามสู้กันมาตลอดเราก็ชื่นชมเพื่อนแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดเราตั้งตัวไม่ทันกับทุกอย่างเลยเรางงไปหมดว่าทำไมเพื่อนเราตายตรงหน้าเราเลยอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าตัววุฒิเองก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้ว่าตำรวจทหารจะแอบเข้ามาปลอมตัวในงานก็ไม่รู้เลย ซึ่งมันแบบมันสับสนแล้วผมรู้สึกว่ามันยากมากตอนนั้นฝากติดตามนะครับผมชายนะครับผมทาง WeTV แล้วก็ช่อง 7HD ทุกวันเสาร์นะครับฝากวุฒิด้วยครับ